สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมาพบคุณพ่อกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากินครับโอ้โหขายมีไว้เด้อพี่น้องเด้อ วันนี้สิพามาสดกับคุณครับพี่น้อง สดกับคุณนี่สดขนมขนมจีนพี่น้อง กะ ผักเข้ากับ บ่มีครับผมไปหาเก็บบ่ได้ครับพอดี ค่ำครับพี่น้องไปหามากินค่ำครับกินขนมจีนพี่น้อง กับบ่มีผักครับ ตลาดบ้านผมบ่มีเนาะครับตลาด ก็สิลำบากประมาณนี้เนี่ยพี่น้องกินผักเบกเอาครับพี่น้องใส่ผักเมกกับ พาพี่น้องมาลุยนำกันครับ ใส่ส่วน เด้อพี่น้องเด้อ ได้บ่ มาครับพี่น้อง เต็มจานเลยครับสุดๆเลยพี่น้อง ประมาณสามจับนี่ครับอยู่ในนี่ครับ แซ่บพี่น้อง บัง เวเฮียสะบด ตั้งให้ มันนี่นะจ๊ะเอายังมาว่างหรอกมันเนียนกัน โตกันนิดหน่อยพี่น้องเอ้ยไปตัดขาลงไปตัดมันสูงครับผมเฮ็ดสูงกว่า
หนูไม่ถึง
มากินข้าวปุ้นกับลูกสาวครับมื้อ กำนองกำไรครับ เอาบักพริก พริกพี่น้อง พริกสด แซ่บๆครับ มีผักกับกับพี่น้อง
เนื้อปลาเยอะๆ
ต่อความหูวาดเลยพี่น้องพริกวันมาครับ ได้เรื่องเรื่องพริกหน่วยนะครับ อืม กึ่งดัง สุดยอดพี่น้อง อืม เก็บพริกหนู อืม ผักเม็ดกิน น้ำขนมจีนป่าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยพี่น้อง
เล็บมือนางไหม
บ่อิ่มมีเพิ่มอีกพี่น้อง ขนมจีนผู้เดียวผมกินได้เป็นโลพี่น้อง ผม ตัวหน่อยกินหลายพี่น้อง โอ้ย อีกสองหน่วยเพชรไปแล้วพี่น้องนะ มาเด้อครับ เอฟซีทุกท่านครับมากินกับขนมจีนหรือว่าขนม ข้าวปุ้นครับน้ำกันครับ ขนมจีน น้ำครับ นี่ครับ น้ำร้อนเหล้าครับ ขนมจีน พี่น้องทั้งไทยพี่น้องทั้งลาวเด้อมาเด้อครับกิน ขนมจีนหรือข้าวปุ้นครับเหมือนกันครับพี่น้องจับ บังว่าพี่น้องเห็นบ่ โต๊ะกระสูงบ่พี่น้องท้ายโต๊ะ ผมนี่นั่งโต๊ะตามตันพี่น้อง มันขาด แบบแบบ ขอโทษขอไปเด้อพี่น้องเลยกินบุมบามน้อยๆครับนู้ครับนั่นแหละ ไปนกไปใส่นกเขามาพี่น้องเบิดมือไม่ได้กินเขาเที่ยง มันตัด น้ำขนมจีนป้าเนี่ย แซ่บเขา แซ่บเพื่อกันพี่น้อง คล้ายๆกินกับป่นนะแบบเนาะ รสชาติครับ คล้ายๆก็กินกับป่น ใกล้กินป่นกินเมี่ยงไม่พี่น้อง ใส่คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม อืม จับจับจับ แบบบ่ เดี๋ยวที่บ่มีผักพี่น้อยกินกับผักที่ตามบ้านเฮาเลย แบบง่ายๆเลยพี่น้อง บ้านผมบ่มีตลาดขายผักกันอยู่พี่น้อง ยาก หาซื้อยากพี่น้อง พอมันค่ำแล้วไม่ยังหรอก เขาว่า เขาไหว้เหมือนข้าจะไปต้อนนกเขาพี่น้องเนี่ย อืม จับจับ อืม มา เพิ่มอีกพี่น้อง หมดพอดีครับ ผมกิน เครื่องโลหมดพอดี เครื่องโลขึ้นโลหนึ่งกับบุรูพี่น้อง ขออนุญาตเด้อพี่น้องใส่ส่วนนี้เลย
เห็นท้องร้อง
อยู่ง่ายกินแบบง่ายพี่น้อง ชีวิตของคนอีสานสิพี่น้องเอ้ย หมกกบใบกับเบิดท่านได้กินพี่น้อง ใส่น้ำขนมจีนในก้อนอยาก กินของแห้งกันพี่น้อง มามาพี่น้องมา ออกสองพี่น้อง แรกนึกไปแล้ว ได้บ่มีผักกะหล่ำมีถั่วเนาะพี่น้องเนาะ น้ำ
เอาไปเด็กนะจ๊ะ
อ่าพี่น้องมามา พี่น้องฟังไทยฟังลาวมากินกันเด้อพี่น้องครับ มันกินอยู่แซ่บครับ ขอยืมคำศัพท์หรือว่ายืม สโลแกนมันมาใส่เด้อพี่น้องเนี่ย ขนมจีนป่าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยครับ ขอ คงอยู่ปฏิกลิสิทธิ์ก็เลยไอ้นั่นเนาะ
ลิกะเท
ลิขสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ลิ้นพัน กินอิ่ม ได้ กินกับป่นป่ามือกินกับป่นป่าเดียวเนาะ
อืม
ตอนไม่กินกับป่นกับเข้ากันได้คือกันพี่น้อง
อืม
เอาคำใหญ่ๆสู้พี่น้องนะ คำพะโล้นะ เอาพี่น้องมา
หนึ่งสองสาม
อืม อืมคำนี้พี่น้องตาดูเนี่ย
อืม
คำตาเหลี่ยมเป็นว่า คำสุดท้าย
อืม คำสุดท้ายแล้ว
ดูจัดพี่น้อง อืม ขอโทษขออภัยพี่น้องนะ ผักกระเด็น
อืม
ทำไรพี่น้องเมื่อ
ของหนูมาเล่
จากแห้งพี่น้อง ต้นน้ำ อย่างตับพี่น้อง แซ่บพี่น้องกินแล้วก็อิ่มท้องเนาะครับพี่น้อง อิ่มแห้งอิ่มแห้ง
อืม
แซ่บแซ่บพี่น้อง
หมดเลย
มันกระปุ่น เคิงโล
กินจุเหมือนกันนะเนี่ย
ป๊าดกินครับกินแน่ แซ่บแซ่บพี่น้อง เอาคลิปนี้กับบ่มีอย่างไรพี่น้อง กินกับปุ่นอ่างพี่น้อง แล้วฟัง พี่น้อง
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เด้อพี่น้องว่าให้ติด ไปสร้างคลิปยังให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ